เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องบีเกิลนะครับ หลังจากที่ตัดเล็บเช็ดหูกันเรียบร้อยแล้วนะ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนของน้องหมาน้องแมวนะครับ เพราะว่าน้องจะมีพวกผื่นน่าจะเป็นเกิดจากความอับชื้นนะครับ ที่ผิวหนังหลายจุดนะฮะเดี๋ยวเราจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรให้เพื่อที่จะ ลดพวกผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ เรามีแชมพูจำหน่าย แล้วก็มีบริการอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวกำจัดเห็บหมัด แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพผิวหนังและขนให้ด้วยครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อสอบถามจองคิวกันได้ก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับรายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ขอบคุณครับ เช็ดหูกัน
มาข้าวหอมมา เร็ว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 